วันนี้ต้นข้าวมารับคุณย่าด้วยครับ กำลังรอคุณย่าซื้อของครับ อากาศร้อนพี่เบลก็เลยพามาด้วย เย็นนี้ต้นข้าวก็ออกมาวิ่งกับพี่เบลครับ เพื่อนด้วยเต็มเลย ทางนู้นก็มี ไปวิ่งได้แป๊บเดียวเข้าบ้านแล้วเพราะอากาศร้อนมาก แล้วก็ไป ขวางย่าไม่ให้ย่าออกกำลังกาย ที่นั่งมีตั้งเยอะไปนั่งตรงนู้น มาลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ได้ยินเสียงแม่ย่าเปิดคลิปอยู่ หูตั้งเลย เมื่อกี้ยังนั่งหงอยอยู่เลย เอ้ยคิดถึงแม่นะ ทำเป็นเมินไม่สนใจ